มาเบิ่งผลงานของน้าท็อป น้าท็อปเราใส่เบ็ด อย่างเบ็ด ร้อยเบ็ดใส่ขวดมาสั่นวะขวดพลาสติกสั่นนะ
คุณ ตายแล้วมาจากไหนวันที่นี่
ขวด
โอ้เร็ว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 ขอเร็วขอ
มัดใส่ขวดพลาสติกคนว่าบุ้ย คักแท้โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่ เบิ่งแห้งมันแล้ว ตัวใหญ่อยู่น้าท็อป เอาแนว
ฮักอีนี้ดิ
เออนอนไปแป๊บเดียว
เออแนวคออยู่อัน ท้ายรถลุงแถม
โอ้ยไปดิวะ
บ้าแน่นอนเลยนะท็อป
ไอ้ไม่ไปสอนพอแล้วกัน
เดี๋ยวเนี่ยพอปะ
ท้ายรถ อะไรว่างอยู่ซ้ายมือเจ้าน่ะ
ใส่เวทประชนพอแล้วกัน
โอ้โอ้ยคุณอ่ะตัวใหญ่นิดเนี่ย ดึงแห้งกว่าเนี่ย
นี่สูงกันเนาะ
อืม
โอ้ยชนหลายอยู่ใส่เวทประชนดีกว่าวะ
โอ้ยบ่ถึง
ใส่เวทประชนดีกว่าวะ ก็ก็เดี๋ยวเอาเอาใหม่ก็ที่นี่
โอ้โหไงไงอยู่ไง
เยอะเยอะเยอะ
โอ้
ไอ้
เราไปมาที่ไหน
ไม่ก็ไม่ก็เงื่อนดามสวิงนั่นครับ
ฮะ
สวิงน่าจะถึงมั้ง
เกี่ยวกันเนาะ
เออ
เออเอาตั้งมาก่อนเนอะ
ไงอยู่ได้หนู
โอ้ ตัวใหญ่รู้วะ
ใส่เวทประชนพอแล้วกันนะ
<laughs>
บ่ได้ลงน้ำหมดเลยฮะ
ขาดเลยวะ
โอ้ ไม่ไปเลยวะ
ยังยังยัง
ยัง อยู่ใน กินน่าจะกิน กินมลแวงไงกินในใส่มันเลยแหละเต็มใส่เลยแหละ
อือไม่รู้เลยตี
ไม่รู้หรอวะเนาะ
บ่บ่บ่รู้ดอกบ่รู้ยังไง นั่นเห็นว่า
ก็ไอ้ก็มาหน่อยไอ้ใส่ที่หลังเออล้างมาก่อนเออ แต่ต้องเอฟเลยเลย
นี่นี่นี่
เออเขาก็สร้างแล้ว โอ
ว้ายปลานิ่น
้ปลานิ่น
ใส่ใหญ่จังล่ะ
โอ้ย้
โอ ยตัวใหญ่อยู่
ใส่งามครับวะ
ใส่งามครับผม ฮะ
แต่ฟันมันโดดตุ้มๆเลย
นี่เดี๋ยวผมมาได้ปลาคอยุบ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 อยู่เนาะ
โอ้ นึกว่าปลาคอเนาะ
โอ้ย
โอเค ไปไป
กิน
โอเคเปลี่ยนเงี้ยเลยวะเนี่ย
กินทะลุมุมปากเลย
อ่า
โอ้โหดแห้ง
โอ้สุดยอดสุดยอดได้ผลได้ผล แหมแจ๋วเลยสูตรนี่สวัสดีครับอ่า พบกันอีกแล้วโหน่งคนในตำนาน
นานเกินหลายอาทิตย์
นานเกินอ่า
หลาย
โอ้
เพิ่งออก
หลายเดือนเนาะไม่ได้ออก
หลายอาทิตย์
อ
ไปของธรรมชาติ
ช่วงฝนตกเนาะ วันนี้มาตกปลา คลองธรรมชาติป่ะครับ
ธรรมชาติ
อืมคลองอหย่าง
เรียกของยังรู้คองใหม่บางปะกงอะไรนี่
อ๋อแถว ฉะเชิงเทราป่ะ
เออจะเศร้าเศร้า
ฉะเชิงเทราครับผมพูดปลาตอด
หากินไก่
เออ หากินไก่ <laughs> กำลังเปิดกล้องปลาตอด
แต่ปลาตัวน้อยตัวเล็กๆ
ครับแต่ว่ามันก็มีแต่ตัวน้อยๆนะครับ
ตกบางปล่อยบางเอาบาง
เออ คลองธรรมชาติก็ต้องทำใจครับ
แต่นี่บ่ได้
เออ
โอ้ยห่อนเขาวะ
แดดก็ฮ้อนๆเนาะ บ่ได้ บ่ได้ออกคลิปโดนแล้ว
สามอาทิตย์แล้ว
อ่า วันนี้ก็เลยมาแก้เสียดก่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศคลองครับ
เทียบท็อป
อ่า
เทียบท็อปมัน
แต่ว่าน้าท็อปเราก็มานอยู่ เดี๋ยว พาไปเบิ่งบรรยากาศคลองแล้วก็ทักทายกับเซียนท็อปครับผม นี่ครับบรรยากาศ มันจะเป็นคลองเลียบถนนครับแต่มีเสียงรถแล่นผ่านไปเรื่อยๆ นี่ครับ โอ้น้าท็อปเราตกอยู่ข้างมัน คลองก็มีสะพานข้ามคลอง วันนี้คนคนหมานคือน้าท็อปครับ เนี่ย
ตัวใหญ่ของเรา
วายแล้ว
นั่นนะ
เอาน้าท็อปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ่าเจอกันอีกแล้วเนาะคลิปนี้เป้ยวัดดีพร้อมวัดป่าพร้อม โอ้ยแน่นอนแน่นอนนี่แหละคนมัน
ปลาเขาเป็นหนึ่งช่วงครับผม
อ่า พาเขาเป็นช่วงๆ อ๋อเรา
ไหลตัวไหลปลาดิ้นหน่อย
เออเราลงหลายขั้นจะลงจะขั้นน่ะ
ลงหกครับ
หกขั้น ถ้าว่ากันโอ้โอเคอยู่เรามีผู้ช่วยเนาะ
ตัวนี้ใส่งามตัวนี้ โอ้ตะเพียนไงตะเพียนไง
ตะเพียนไง
ฮะ
ตะเพียนไง
ตัวเพี้ยนไง โอ้ยตัวใหญ่เลย
ดู เอ้ยเอา
โอ้มาเปิดกล่องพอดีเลยคนอ่ะ
นี่ครับ ใส่งามๆครับผม
โอ้ยแจ๋วเลย
นี่
เอ้
เพี้ยนมาแล้ว
หมายธรรมชาติ
ครับผม
อ่า ครับบรรยากาศก็โอเคอยู่ ทั้งแดดทั้ง ครึ้มยังไงบุจักฝนที่ตกบ่ตก อ่ากันได้ไปเรื่อยๆครับผม เพิ่งจะมาเปิดกล้องตอน สายๆประมาณสี่โมง ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปรุ่นเลยครับ ผู้ใดสิได้หน่อยได้หลายเนาะ ไปสิได้ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ว่ากันไป อ่า โอเคครับจวดๆโหน่งคนในตำนาน
ฟังเขาจะของ
ผม
เขาจะของเลย ยับนี่ไปนู่นคันนี่ โอ้ยสามีเงียบเลย
ปลาช่อนมากิน
ครับใส่ เหีย ขอบจักรวาลเหียใส่เดือน <laughs> เพียงขาดวะ ครับย้อนลง ในป่า จุ๊บ มีน้ำเรียกปลาหน่อยหนึ่ง แจ๋วครับผม
ว่ากิโลนะลง
อืม
ฮะกิโลวะฮะ
เอาไป
เข้ามาท่วมเลยกี่นี่ ก็ดิ่นไหนกี่นี่ ยกดูดู ไอ้ที่ยังว่าเรา แม่นวะ นั่น
ขอหน่อย
มาแล้ว
ครับ
ไหนวะขอหน่อยครับ เห็นว่ามันกินแล้วป่ะ
ได้ผลได้ผล มัดอีกมัดอีก
ยอดใช้โตใส่แม่นอยู่ เอ็นมีอยู่
ครับผมอันนี้เป็น อ่า สายเสิร์ฟครับผม เออ ไอ้ปลาคอหน่อยปลาช่อนป๊อกคนมา แบบว่าใส่ใส่เบ็ดมามัดกับต้นไม้ครับ ต้นไม้แบบเราย้อน ทิ่มฟางครับธรรมชาติครับผม นี่แต้มแรก ช่อนป๊อกประสันมา
เห็นว่าว่ากินอยู่ป๊อกเลย
อ่าแจ๋วครับผมจัดเลย โอเค
เออ
เพื่อนนะเทียนแถมจัดแล้วครับ
เปลี่ยนหลุมใหม่
อืม
ใหญ่รุมหมดนะครับ
ย่านหลุมย่านหลุมไหม
ครับครับ
แข่งข้อ
เดี๋ยวช่างลงน้ำมาก่อน
งามแล้ว
มาแล้วไป
ดีนะมีกระช่างสำรอง
อืม
เรือเรือมันก็ช่างมา สวยงามอยู่ ไก่ไป ให้มานุ โอ้
น้อยที่เขาเนี่ย โอ้ยแต่ละตัวนี่
เอา ก็หมอซีตัว
เออหมอสี
หัวสี นี่ใส่ซ้ำนี่แหละครับ
แต่เนื้อแน่นเนี่ยหมอสี
รุ่นตัวใหญ่ นี่ปล่อยไปก่อน
ไอ้นี่ผมมุนมา
เน่าสิครับเน่าแล้ว
ลงปั๊บกินปุ๊บเลยวะ แต่ตัวหน่อยโอ้ ลงปั๊บกินปุ๊บ
ผลงานนะท็อปครับผม อย่างก็ได้เป็นบรรลุไม่ย่วงมัน ได้ปลาเนียนตัวหนึ่ง ได้ปลาหมึกน้ำบ่
เออเออ
<laughs> คือปลาหมึกเนี่ย
ติดติดขามา
อ๋อเออนึกว่าปลาหมึก
ใส่ประมาณสามนิ้วครับผม
ครับแจ๋วอยู่อ่า พอได้กับข้าวแรกเนาะ
ครับ
โอเคเลย
ซ็อกเกอร์
ฮะ
โอ้ยหมุนมา
โอ้ติดแยงมัน
ตัวสอง หมุนมากมันเลยวันหนัก
เออ นึกว่าตัวใหญ่ๆดิ
ครับผมอ้วนอยู่ตอนนี้อ้วนอยู่
เออโอเคอยู่ โอเคทุกตัวเลย
หมุนมา
แก้วครับผม ครับผมได้เวลากลับแล้วครับผม แดดก็ฮ้อนฮ้อนมาดิ กลับ อ่ะ <laughs> กลับแต่เช้าแต่เที่ยง
เที่ยงเที่ยงไม่เข้า
โอ้ย แดดฮ้อนโพด
โอ้ยแดดร้อนอยู่
ป่าพวกเขา เอาไปสรุปบ้างครับว่า ไปได้หน่อยได้หลาย โอเคครับไปลุ้นเลยครับผม ครับอันนี้ของผมเนาะ
นี่เดี๋ยวมันห่อน
โอ้
ใส่งามอยู่
ใส่งามอยู่ใส่อยู่
อืม
พอได้ปน
เนี่ย ปลาธรรมชาติธรรมดา
อ่า โอเค
ผมไม่ได้เสียค่าบ่อดอก
แน่นวะ
อืม
อืม บ่ได้บ่ได้เสียค่าตกบ่
ไหนอะไร เออไหนคือรถนี่
เอาขึ้นเบิดแล้ว
รถมันอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยรถมันจอดนี่
เอามาชมของน้าท็อปครับผม น้าท็อปนี่มันก็มูเลยพูดอ่ะกระทั่งไม้เพิ่น
ครับประมาณ
ปาดโธ่
สามโล
โอ้ ขากโคตรขากโคตร
ผม
ปาด ว่ามันหาโลกว่าพุ่นบ่ เจ้าว่าน้าท็อปมาเนี่ย
ครับผมครับดึงบ่ทันเลยครับเวลาตอนมันเขากินเนื้อสามขั้นพร้อมกันก็มี
อ่า อ๋อมันมันเข้าเป็นช่วงบ่
แมนครับผม
โอเคโอเค
ครับพอได้ตุ่มอยู่ครับ
อ่า เอารุ่นต่อไป
ครับผม
อ่าแล้วผมจะกลับบ้านแล้ว
ครับ
ครับผมก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าของเชียนแถมเพิ่น ฝ้าวหลายเพิ่นเอาขึ้นรถแล้ว
นี่
ฮะ โอ้
โคกนี่
อยู่กำลังกำลังเคลียร์อยู่
ไปยัง บอกก็เลยได้แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่ง ครับ
ลง
คนแล้วคนแล้วเอ้ยไม่ธรรมดา
ปลาตะเพียนไปลาบปะ
บ่บ่บ่
เอาปลาที่ไปทอดกันเนาะ
บ่ปลาในตู้เย็นผมเหลืออยู่ เดี๋ยวปิดคลิปแป๊บนึง
เอา
ครับโอเคก็ได้ประมาณทำนี้แหละ กะหมายธรรมชาติเนาะเข้ากับประธานในหูหลักว่าหลักการมันเป็นใด กะสู่น้าท็อปเพิ่นบ่ได้น้าท็อปเพิ่นมาประจำจังซี่นะ กะเดี๋ยวจะได้ศึกษาไปเรื่อยครับผม โอเคครับสุดท้ายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมได้ล่ะ คอยกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป ครับผมกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่าคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม โหน่งคนในตำนาน